โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมโอฟซิ่งนะผมวันนี้ก็คือผมจะมาสอนวิธีการทำหน้าดำลื่นๆนะครับผมว่าทำยังไงแบบหน้าดำลื่นๆแบบเบรกอยู่ๆเลยนะ ก็อันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนแฮนด์ไปนะสำหรับ110ของเรานะครับผม110แจ็คตัวเก่าจะเรียกตัวเก่าตัวใหม่นะเอาเป็นตัวเก่าแปลงตัวใหม่กันแล้วกัน ชื่อว่าแตงโมนะชื่อรถผมมีแล้ว อันนี้ก็ได้ทำการถอดออกมานะครับผมเพราะว่าผมได้ทำการเปลี่ยนแฮนด์ คือได้โอกาสดีที่ผมจะมาทำแต่ว่าล้อหน้าลื่นอีกนะ ทำล้อหน้าลื่นนะครับผม ก็ดูสภาพตอนนี้ก็ประมาณนี้ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ ล้อหน้านี่แต่ว่าดำนี่มันลื่นอยู่ <coughs> ไอ้สัส ล้อหน้าดำเนี่ยมันลื่นอยู่แล้วนะผมก็ไม่ต้องทำอะไรมันมากมันไม่ใช่ดิสใช่อะไรนะ ทันทีเนี่ยมันต้องได้เบรกอะไรนะผมก็อันดับแรกให้เราทำแบบลูกปืนก็ดีๆของผมก็ไม่ลื่นมากครับลูกปืนเดิมดู เข้ามาโฟกัส เนี่ยมันเป็นลูกปืนเดิมนะก็สภาพกลางๆหน่อยเพราะว่ายังไม่มีตังค์เอาไปกลึงนะ ก็วิธีที่ผมจะมาทำนะผมก็คือทำเบรกให้มันลื่นแบบว่า แบบเบรกไม่ติดเนาะเข้าไปโฟกัสตัวทีด้วย โอเค แบบเบรกอยู่ๆนะครับผมลื่นเลยก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะอันนี้ก็จะเป็นเบรกของผมที่ผมใช้อยู่จะเป็นของเรียบร้อยนะผม ก็มีใช้แค่ตะไบนะผมนี่ ใช้แค่ตะไบนะก็แค่เรา นี่ครับถูตรงนี้ออกคือตอนแรกผมทำไปแล้วแต่มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่วะเพราะว่ามัน ก็ฝืดนะผมแล้วก็บีบไม่ค่อยอยู่ด้วยก็เราจะมาทำให้มันลื่นๆกัน ก็ถูไว้ตรงนี้ให้มันเข้าไปจำเลยนะ ให้มันเข้าไปจำไอ้หูกระจกเลยนะผม มันจะให้มันลื่นขึ้นนะแล้วก็ถูเบรกเข้าไปให้แบบลึกๆหน่อยนะครับผม ก็มันจะทำลื่นส่วนผมเนี่ยไอ้รูตรงนี้มันไม่ค่อยตรงอะเบรกไม่ค่อยคืนเท่าไหร่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอถูก่อนเพราะว่าวันนี้ไม่มีตากล้องนะก็ถือเอาเองนะ ขาตากล้องก็ไม่มีเดี๋ยวขอทำก่อนแป๊บนึง แล้วจะมาดูเลยว่าผมจะถูขนาดไหนครับผมโอเคไป โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ก็ตะไบออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ สภาพก็กลางๆหน่อยครับอันนี้ก็มันงอก็ไม่ต้องสงสัยนะครับมันล้มนะผม ก็ผมเอาถูออกมานี่แหละ พอละแล้วผมนี่เราก็มาดูว่ามันกางเยอะหรือเปล่า เนี่ยมันก็พอได้นะผม เย้ประมาณนี้นะผมนี่ ก็ลองถูๆดัดแปลงครับผมก็นั่งทำนานนะก็เราทำให้มันเข้ารูปกันนะครับผมให้มันแบบเข้าแบบพอดีกันนะครับผม นี่ไหม ให้มันประกบกันแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับผมแป๊บนึงเพราะว่าต้องประกอบไฟเบอร์ประกอบอะไร อีกเยอะเลยนะครับผมโอเคไป
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือแบบผมได้ทำการทำเสร็จแล้วนะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ ผ่านมาหลายวันเติบนะผม เพราะว่าผม เผลอไปลบคลิปนะผม ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาถ่ายนะ ก็คือตอนนี้ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าลื่นแค่ไหนครับผมก็แค่ทำให้แบบว่ามันเบรกไม่ติดแค่นั้นนะ เพราะว่ามันลื่นอยู่แล้วนะครับผม แอคจังหวะเหี้ยเดี๋ยวขอกลับกล้องหลังก่อนแล้วกัน เอา
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมา ก็ มาแบบหมุนให้ดูเลยครับว่ามันลื่นหรือไม่ลื่นนะครับ นี่ขนาดยกขึ้นแบบล้อยังหมุนเอง ก็ที่ทำไปใหม่ก็จะมี ใส่สปริงไว้นะผมตรงนี้ ก็เป็นสปริงแบบว่าสปริงปืนของเล็กน้อยนะครับถ้าใครแบบ อยากได้ตึงหน่อยก็ซื้อสปริงดีๆมาใส่นะครับ มาได้เรามาหมุนให้ดู นี่แบบ เอาทางสีมาลองหัวล้มเหมือนกัน ดูเบรกดูเบรก นี่ ดูแล้วระยะเบรกที่เหลือนะครับก็คือเหลือ เนี่ย สุดแล้ว เดี๋ยวให้ดูให้ดู โอ้รถโยครับ นานไม่นานเพื่อนดูเองแล้วกัน ไม่คือหน้าดำอ่ะมันลื่นอยู่แล้วแต่คือ แต่แบบปัญหาส่วนใหญ่เลยคือเบรกมันจะติดนะผม คือเบรกจะไม่อยู่นะ เบรกมันจะเบรกไม่อยู่เท่าไหร่ ก็คือวันนี้ก็มา แบบบอกแนวทางนะครับว่าทำไงให้ล้อไม่ติดล้อลื่นๆหน่อยก็ทำแบบนี้ครับเอาไปปรับปรุงใช้ได้ แล้วแต่ใครจะมีสูตรทำล้อลื่นนะ ผมก็ไม่มีครับมีแค่ นิดหน่อยครับ เอาอย่างนี้กันโอเคครับคลิปนี้ก็มาแค่นี้นะครับ โอ้ยครับมาแถมนิดนึงครับท้ายคลิปทำไม ไม่ลื่นนะครับคือตอนนี้ผมได้ทำการถอดออกมาดูแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหขี้ลืมแดกครับ จังคัก